อ่ะสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีเติมแก๊สนะ เติมแก๊สเนี่ย แก๊สกระป๋องที่ผมเติมเนี่ย ผมเติมยังไงเนี่ย อันนี้แช่ไว้ ในนี้มีน้ำแข็งละ เดี๋ยวแช่น้ำแข็งไว้ แล้วก็จะมาเติมให้ดูเนี่ย มันก็มีหัว หัว หัวต่อเนี่ย หัวอะแดปเตอร์ จากถัง ถังแก๊สถังใหญ่เนี่ย สิบห้ากิโลกรัม ถังนี้เขียนไว้ สิบห้ากิโลกรัม แล้วก็มาเข้านี่ไว้อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นเนี่ยเป็นหัวต่อแบบนี้ แล้วก็แช่แช่น้ำแข็งไว้แล้ว ทีนี้ก็มาเลย เดี๋ยวจะนั่นดูนะ ผมก็จะชั่งไว้คือ อันเนี้ยมันผมจะเติมให้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมเข้าไปให้มันได้ตอนนี้มันเดี๋ยวนะ ตอนนี้แก๊สอยู่เท่าไหร่อ่ะสามร้อยสี่สิบกรัมนะครับ สามร้อยสี่สิบกรัม อ่ะ น้ำมันหยดใส่ตาชั่งหน่อยอ่ะ ตอนนี้แก๊สในน้ำหนักรวมตอนนี้น้ำหนักรวมมันมีอยู่สามร้อยสี่สิบกรัม สามร้อยสี่สิบกรัม อ่ะเดี๋ยวผมก็แช่น้ำแข็ง อ่ะทีนี้ก็วิธีใส่นะ เราก็ต่อ ต่อหัวนี้เข้ากับถังแก๊สเลยอืมให้ได้ห้าร้อยห้าสิบนะ เราจำมาแล้ว แล้วฝั่งนี้เราก็เปิดมาเลย เปิดแก๊สมาเลย ปึ๊บ เปิดมาแล้วมันจะเห็น อ่าผมจะเปิดเดนทิ้งให้น้ำแก๊สมันมารอเลยไล่อากาศไปเลย ให้น้ำมันเต็มสายเลย อ่า น้ำแก๊สมันมาเต็มสายแล้ว แล้วก็อ่ะกดถ่ายต่อเอานะ ปั๊บใส่ไปเนี่ย อ่า แล้วเดี๋ยว อ้าวสายไม่ถึงอีก อ่า เสียจังหวะอีกนิดนึงอย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็ใส่เนี่ยหัวอะแดปเตอร์ฝั่งหนึ่งก็ใส่เข้ากระป๋องแก๊สไปเลย สามร้อยอ่ะตอนนี้พอเป็นเป็น มีหัวไปหน่อยเป็นสามร้อยหกสิบเก้า สามร้อยเจ็ดสิบนะ จะให้ทุกคนดู อ่านะครับ ทีนี้พอเรา ใส่หัว ขึ้นไปเนี่ยจากสามร้อยสี่สิบใช่ไหมเมื่อกี้มันก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบเลยเพราะว่ามันมีนั่นเพิ่มมามีน้ำหนักตรงนี้เพิ่มมาเนี่ย น้ำหนัก ของ ของหัวเติมเนี่ยมันเพิ่มมา อ่ะเดี๋ยวจะลองผมจะเปิด ผมจะเปิดให้แก๊สเข้ามาเลยนะ อ่ะแล้วก็ดูเนี่ยได้ยินเสียงแก๊สเข้ามาแล้ว น้ำแก๊สวิ่งเข้ามาแล้ว ก็ไปวิ่งของแก๊สก็เติมไปเรื่อยๆ เราก็ได้ยินเสียง เสียงแก๊สที่วิ่งเข้ามานะได้ยินอยู่ ตอนนี้สี่ร้อยสิบสี่ สี่ร้อยสามสิบสี่ สี่ร้อยสามสิบหกละ อ่ะตอนนี้สี่ร้อยหกสิบสองแล้ว แล้วก็มา เปิดวาล์วเพิ่ม สี่ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ สี่ร้อยแปดสิบสาม สี่ร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหกโอ้เนี่ยเข้าอยู่ ขานไม่ทันเลย นี่นะ วัสดุอุปกรณ์มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ลักษณะของการต่อผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยห้าร้อยห้าสิบแล้วถือว่าได้แล้วผมก็จะปิดละ เนี่ยเกินไปนิดนึงเกินไปละนิดหน่อย อ่ะเนี่ยผมก็ปิดละอ่ะแล้วทีนี้ก็ ผมก็จะปิด ปิดนี่ละผมก็จะปิดวาล์ว หัวถังนะ ปิดเนี่ยวาล์วหัวถังแก๊สเนี่ยผมก็จะปิดละ ผมว่าพอแล้วเอาแค่นี้พอ อืม แล้วก็ ถ้ามาดูที่ตาชั่งมันก็จะห้าร้อยห้าสิบหกใช่ไหมแต่ว่ามันมีน้ำยาที่มันค้างสายอยู่เนี่ยแอร์น้ำแก๊ส <laughs> ไม่ใช่น้ำยาขอประทานโทษ แก๊สที่มันค้างสายอยู่ผมก็จะเปิดเข้าไปดูหน่อยให้มันวิ่งลงไปไหม นี่ แรงดันที่มันค้างอยู่ในสายนี่มันก็ยังเยอะกว่าในกระป๋องเนี่ยมันก็ไหลลงกระป๋องไป จะได้ไม่ต้องเอาแก๊สทิ้งเนี่ยให้มันลงไป หมดแล้วเหลือนิดหน่อย นะครับ แค่นี้ก็ไม่ไม่มีค้างสายแล้วค้างสายก็เหลือน้อยอ่ะมีก็มีนิดหน่อย แล้วก็ปิดวาล์วที่ หัวกระป๋อง ก็ทั้งหมดก็ ที่ผมเติมไปรอบนี้ก็จะได้ ชั่งดูแล้วก็ห้าร้อยหกสิบสองกรัมนะครับห้าร้อยหกสิบสองกรัมเกินห้าร้อยห้าสิบไปนิดนึงเพราะผมจริงๆผมก็จะเติมแค่ห้าร้อยห้าสิบหรืออะไรประมาณนี้แต่มันก็ นิดหน่อยไม่เป็นไร อ่าเรียบร้อยนะครับถือว่าจบยกออกมา อ่ะ หลังหลังจากที่เรา เติมไปเต็มแล้วพอใจแล้วเราก็ปิดวาล์วปิดสองฝั่งอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ถอด ที่ เนี่ย ที่หัวกระป๋องเราออกครับ แล้วก็เก็บสายต่างๆให้เรียบร้อยเก็บสายต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็ มีฝาปิดอยู่มันก็ผมก็จะ ผมก็จะปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็คือมีข้อแนะนำอยู่ข้อหนึ่งคือว่าเนื่องจากที่เราไป ไปแช่น้ำแข็งใช่ไหมครับ พอเราไปแช่น้ำแข็งเนี่ยมันจะมีหยดน้ำ จับเยอะ ต้องให้มันแห้งนะครับตรงนี้เช็ด เช็ดให้ให้แห้งเลยเดี๋ยวเผื่อเนี่ยขอบเนี่ยพวกนี้ เราไม่รู้ว่าสนิมมันจะ ขึ้นมาตอนไหนเยอะมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ บางทีเราดูไม่เห็นเพราะว่ามันขึ้นอยู่ในขอบตะเข็บนี่หรือว่าอะไรเงี้ย ก็ มันสังเกตดูแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับเช็ดให้แห้งจะได้ใช้ได้นานๆคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเติมแก๊สกระป๋อง โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ